ลูกเขยมังกรบทที่หนึ่งร้อยเก้าสิบหกคิดเพ้อเจ้อ ใช่นายเจ้าของเสียทำหรือเปล่า หลินหลันทำเสียงโกรธฉุนเฉียวเดินเข้ามา เจ้าของเสียเฉินเฟิงคนนี้เหิมเกริมเที่ยวทำสุ่มสี่สุ่มห้าถึงขั้นสุดจริงๆทำให้เซี่ยหยุนเสงกลายเป็นมนุษย์ผัก นี่เป็นการแทงยอดของตระกูลเซี่ยเลยทีเดียว โดยเฉพาะอย่างยิ่งได้ยินคนตระกูลเซี่ยพูดว่าก่อนหน้านี้เฉินเฟิงยังพูดไร้สาระต่อหน้าเซี่ยหยุนเสงว่าอยากกำหนดตระกูลเซี่ยอีกอย่าง พอได้ยินถึงคำนี้หลินหลันโมโหแทบบ้าสุดๆเป็นแค่ลูกเขยที่แต่งเข้าบ้านตัวเล็กๆใครให้ความกล้ากับเขามาทำเรื่องแบบนี้กัน เฉินเฟิงชายตามองหลินหลันทีหนึ่งไม่ได้มีความคิดจะสนใจหลินหลันเพราะคนโง่อย่างหลินหลันแบบนี้เดิมทีก็ไม่มีสมองอยู่แล้วคนอื่นพูดอะไรหล่อนก็เชื่ออย่างนั้น อธิบายไปคงไม่มีประโยชน์ เห็นเฉินเฟิงไม่ได้สนใจตนเองสักนิดชั่วขณะนั้นไฟโกรธของหลินหลันก็สูงขึ้นมา กำลังเตรียมระเบิดอารมณ์ใส่เฉินเฟิงทว่าเวลานี้ตำรวจหลายคนก็เดินเข้ามาแล้ว คุณผู้ชายเชิญไปกับพวกเราสักหน่อย ได้เฉินเฟิงไม่ได้ต่อต้านตามหลายคนนี้เข้ารถตำรวจไปอย่างเชื่อฟังแน่นอนว่าเขามีความสามารถจัดการตรวจเหล่านี้ได้แต่เขากลับไม่จำเป็นต้องทำแบบนี้ ถ้าทำแบบนั้นจริงๆยิ่งอธิบายว่าในใจเขามีอะไรแอบแฝง เฉินเฟิงโดนพาตัวไปเป็นธรรมดาที่ทุกคนตระกูลเซี่ยจะปรบมือโห่ร้องชัยโย แต่มีเพียงเซี่ยห้าวคนเดียวที่รู้ดีตำรวจเหล่านั้นจะไม่ทำอะไรกับเฉินเฟิงเลยเพราะยาเป็นเขาใส่ไม่เกี่ยวอะไรกับเฉินเฟิงเลย ถึงจะพาตัวเฉินเฟิงไปก็เป็นเพียงแค่งานในหน้าที่เท่านั้นรอถามชัดเจนย่อมปล่อยตัวเฉินเฟิงออกมา หลังจากจัดการย้ายเซี่ยหยุนเสงไปสถานรักษาโดยการพักฟื้นระดับสูงแล้วเซี่ยห้าวก็รีบร้อนเรียกประชุมใหญ่ผู้ถือหุ้น ภายในห้องประชุมเซี่ยห้าวเอ่ยปากเสียงทุ้มช่วงนี้คุณปู่ยังไม่ฟื้นขึ้นมาแต่ตระกูลเซี่ยของพวกเรากลับไม่สามารถขาดหัวหน้านำได้ ใครจะเป็นประธานใหญ่ สมาชิกตระกูลเซี่ยทุกคนมองหน้ากันและกันชัดเจนมากว่านี่คือปัญหาที่วางไว้ตรงหน้าของคนตระกูลเซี่ย ผมขอเสนอให้จื่อหลันดำรงตำแหน่งประธานไปแทนชั่วคราวผู้ถือหุ้นฝั่งเซี่ยจื่อหลันเอ่ยปากประสงค์พยุงเซี่ยจื่อหลันให้ดำรงตำแหน่งบอกว่าแทนที่ชั่วคราวความจริงไม่ได้แตกต่างอะไรกับการแทนที่โดยตรง ไม่ได้ ประธานของตระกูลเซี่ยยังไม่เคยมีมาก่อนที่ให้ผู้หญิงมารับหน้าที่ ผู้ถือหุ้นฝั่งของเซี่ยจื่อหลันเพิ่งพูดไปก็มีคนส่งเสียงคัดค้านแล้วคนคนนี้ย่อมเป็นคนที่ยืนฝั่งเซี่ยห้าว ถึงแม้ว่าเซี่ยห้าวจะโดนปลดออกจากตำแหน่งรองประธานของบริษัท แต่ก่อนหน้านี้เขายังเป็นผู้สืบทอดเพียงหนึ่งเดียวของตระกูลเซี่ยโดยเฉพาะ ดังนั้นจึงมีเขาเป็นศูนย์กลางรวบรวมกลุ่มผลประโยชน์มากมายไว้ตั้งนานแล้ว เวลานี้ไม่ต้องให้เซี่ยห้าวส่งเสียง กลุ่มผลประโยชน์เหล่านี้จึงยืนออกมา พูดแทนเซี่ยห้าว งั้นคุณว่าควรให้ใครเป็น ผู้ถือหุ้นฝั่งเซี่ยจื่อหลันพูดแบบเก็บกดความแค้นไว้ เซี่ยห้าว เขาถึงจะเป็นผู้สืบทอดเพียงหนึ่งเดียวที่ท่านประธานกำหนดไว้ เป็นไปไม่ได้ เมื่อวานท่านประธานเพิ่งปลดเขาออกจากตำแหน่ง คนตระกูลเซี่ยไม่น้อยคัดค้าน เวลานี้เซี่ยห้าวหยิบพินัยกรรมฉบับหนึ่งออกมา เอ่ยปากเรียบนิ่ง ข้อโต้เถียงของพวกคุณสำหรับผมแล้วเกินความจำเป็นอย่างยิ่ง คุณปู่ทำพินัยกรรมไว้ตั้งนานแล้ว ถ้าเขาเกิดเรื่องไม่คาดฝันอะไรเข้า ผมเซี่ยห้าวถึงจะเป็นผู้สืบทอดเพียงคนเดียวของตระกูลเซี่ย ขณะพูดเซี่ยห้าวก็นำพินัยกรรมที่เตรียมไว้เรียบร้อยโยนไปบนโต๊ะประชุม ทุกคนค่อยๆผลัดกันอ่าน หลังจากผลัดกันอ่านเสร็จชั่วพริบตาเดียวผู้ถือหุ้นมากมายฝั่งของเซี่ยจื่อหลันสีหน้าดูแย่อยู่บ้าง ไร้ข้อสงสัยพินัยกรรมเป็นของจริงมีรอยนิ้วมือของเซี่ยหยุนเสงอยู่ ถึงแม้จะเป็นของปลอมก็ต้องคิดว่าเป็นของจริง ตอนนี้ใครยังมีปัญหาอะไรอีกไหม เซี่ยห้าวกวาดตามองผู้คนอย่างเย็นชา ไม่มีแล้วครับประธานเซี่ย เมื่อทั้งหมดให้ผ่านพินัยกรรมล้วนหยิบออกมาแล้วเป็นธรรมดาที่จะไม่มีใครกล้าคัดค้าน ทุกคนตระกูลเซี่ยถือว่ารู้จักเอาตัวรอดดี ในเมื่อเป็นแบบนี้นั้นตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปปล่อยให้ผมมารับตำแหน่งประธานของบริษัทแล้วกัน เซี่ยห้าวเอ่ยปากด้วยเสียงทุ้ม ขอเพียงเขากลายเป็นประธานใหญ่ของบริษัท ทั้งตระกูลเซี่ยตั้งแต่วันนี้ไปนั้น เขาพูดคำไหนคำนั้น อีกทางหนึ่งเฉินเฟิงก็ออกจากสถานีตำรวจแล้ว ครั้งนี้เซี่ยหยุนเสงกลายเป็นมนุษย์ผักกระทันหัน ที่จริงแปลกประหลาดอย่างมากแน่นอนว่าผู้ต้องสงสัยมากที่สุดคือเซี่ยห้าว แต่เฉินเฟิงยังไม่มีหลักฐานอะไร แน่นอนว่าถ้าเขาตั้งใจค้นหาคนร้ายตัวจริงคงไม่มีทางหลบได้ แต่เขาไม่ได้มีความคิดนั้น ภารกิจเร่งด่วนของเขายังเป็นการรีบรวมเมืองชางโจว คุณชายเฉินไม่เกินการคาดเดาของคุณคนของตระกูลเย่ไปหาตระกูลเซี่ยเพื่อพาตัวคนจริง ด้านนอกสถานีตำรวจกู้ตงเซินเอ่ยปากอย่างนอบน้อมเมื่อวานตอนที่เฉินเฟิงจะออกไปก็บอกว่าตระกูลเย่จะมาตามหาคนที่ตระกูลเซี่ย ตอนนั้นเขายังไม่เข้าใจว่าทำไมตระกูลเย่ถึงจะต้องไปตระกูลเซี่ย และไม่ใช่มาหาเฉินเฟิง ตอนนี้เขาเข้าใจแล้ว เพราะเฉินเฟิงนัดตระกูลเย่ในนามของตระกูลเซี่ย ตอนนี้คนหายตัวไปตระกูลเย่ย่อมต้องไปหาที่ตระกูลเซี่ย และไม่ใช่เฉินเฟิงลูกเขยแต่งเข้าบ้านคนหนึ่ง ฉันรู้แล้ว เฉินเฟิงพยักหน้าเล็กน้อยโปรเจกต์พวกนั้นของเขาไม่ใช่คิดเอาไปก็เอาไปได้ ตระกูลเซี่ยคิดจะกินผลประโยชน์ขนาดนั้นอย่างไม่มีมูล ต้องดูพวกเขามีฟันที่ดีขนาดนั้นหรือไม่ อีกอย่างเย่ไห่ถังทางนั้นผมจ้องมาโดยตลอด แต่ผู้หญิงคนนี้กลับไม่มีการเคลื่อนไหวมาตลอด ทุกวันนอกจากฝึกโยคะก็ไปทำงานถึงแม้รู้ว่าคนของพวกเราจ้องเธออยู่ เธอก็ไม่มีปฏิกิริยาอะไร กู้ตงเซินรายงานสำหรับเย่ไห่ถังนับวันเขายิ่งมองไม่ออกแล้ว ว่ากันตามหลักเธอควบคุมตระกูลใหญ่ขนาดนั้นน่าจะยุ่งทุกวันจนไม่สามารถแก้ได้ตก แต่เธอกลับดีเหลือเกินทุกวันยังว่างกว่าคุณหนูตระกูลร่ำรวยเหล่านั้น น่าสนใจ เฉินเฟิงยกมุมปากขึ้นนับวันเขายิ่งอยากรู้อยากเห็นเกี่ยวกับเย่ไห่ถังผู้หญิงคนนี้แล้ว ถ้าเขาไม่ได้ทายผิดเกรงว่าเย่ไห่ถังคงรู้สถานะของตนเองตั้งนานแล้ว สถานะของผู้สืบทอดของตระกูลเฉิน พอแล้วไอ้กู้เย่ไห่ถังทางนั้นนายไม่ต้องจ้องแล้วภารกิจในตอนนี้ของนายคือพยายามหาเพื่อนที่ไว้ใจได้กลุ่มหนึ่งมา เป็นพวกที่มีพื้นฐานวิชาต่อสู้ เฉินเฟิงยิ้มนิดหน่อยก่อนจะบอกไป เย่ไห่ถังทำเรื่องนี้เห็นได้ชัดว่าเป็นประเภทรัดกุมมากแบบนั้น กู้ตงเซินจ้องต่อไปอย่างไรก็คงไม่มีประโยชน์อะไร นี่ไม่สู้ทำเรื่องที่เป็นประโยชน์หน่อย คุณชายเฉินคุณอยาก กู้ตงเซินแปลกใจอยู่บ้างฟังความหมายของเฉินเฟิงคืออยากสร้างจอมยุทธกลุ่มหนึ่งออกมา เฉินเฟิงพยักหน้าไม่ได้หลีกเลี่ยงพูดตามตรง ฉันคิดจะฝึกฝนชุดหนึ่งให้เหมือนกำลังลับของตระกูลเย่ คุณชายเฉินนี่ เกรงว่าคงไม่ได้มั้ง กู้ตงเซินอดเอ่ยปากไม่ได้ไม่ใช่ว่าไม่เชื่อเฉินเฟิงแต่ว่าเขารู้ดีคนธรรมดาคนหนึ่งที่อยากเป็นจอมยุทธมีระดับความยากมากแค่ไหน ผู้คนไม่น้อย เจ็ดแปด ขวบก็เริ่มฝึกพื้นฐานการต่อสู้แล้ว แต่ถึงจะอายุ สามสิบ ก็ยังคงไม่สามารถกลายเป็นจอมยุทธได้ แค่คิดก็รู้แล้วว่าระดับความยากในการเป็นจอมยุทธนั้นมากแค่ไหน ตอนนี้ความหมายของเฉินเฟิงคือหาคนหนุ่มที่กระดูกกำหนดรูปแบบได้แน่นอนกลุ่มหนึ่ง นำคนหนุ่มชุดนี้มาฝึกฝนเป็นจอมยุทธ นี่เกรงว่าเทียบกับเหยียบฟ้าแล้วยังยากกว่า ไม่ลองดูจะรู้ได้ยังไงล่ะ เฉินเฟิงหัวเราะเล็กน้อยสำหรับคนอื่นแล้วอยากนำคนธรรมดาที่กระดูกเข้าที่แน่นอนกลุ่มหนึ่งมาฝึกซ้อมเป็นจอมยุทธ เป็นธรรมดาที่จะยากมาก แต่สำหรับปรมาจารย์ไหวอจิ้งอย่างเขาแล้ว เรื่องนี้กลับไม่ใช่เป็นไปไม่ได้ ถึงแม้เป็นไปไม่ได้จริงๆแต่เพื่อเซี่ยเมิ่งเหยาแล้วเขาจะทำเรื่องนี้ให้เป็นไปได้ ได้คุณชายเฉินผมจะไปหาคนครับ เฉินเฟิงพูดแบบนี้แล้วกู้ตงเซินย่อมไม่กล้าสงสัยอีก ฝากกดติดตาม กดกระดิ่ง กดถูกใจ ด้วยนะ